สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง พระเกจิคณาจารย์นะครับ เหรียญยอดนิยมต่างๆนะครับ ดูตำหนิดูจุดอ่อนเหรียญนะครับ ว่าเขาดูกันตรงไหนนะครับ ราคาค่าตลาด แล้วก็ยินดีรับเช่าพระซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ วันนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ท่านเป็นอาจารย์นะครับของอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีนะครับ ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณที่เลื่องลือนะครับ ท่านนี้เป็นอาจารย์นะครับ เป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ เวลาเราไปทำบุญเนี่ย ไปไหว้ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โบสถ์หลวงพ่อเนื่องเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับ พอจอดรถปุ๊บเดินไปข้างหลังแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึง ก็จะมีที่กราบไหว้นะครับ หลวงพ่อเนื่องนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเนื่อง ออกปี 2511 นะครับ ลาภผลภูทวีนะครับ รุ่นแรกวัดจุฬามณีปี 2511 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองลมดำนะครับ เนื้อทองเหลืองลมดำนะครับ ไม่ใช่เนื้อทองแดง เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ องค์นี้แทบจะไม่เห็นรอยเปิด จะดูยากนิดนึงนะครับ บางองค์เนี่ยพระที่เห็นร่องรอยผิวเปิดนะครับ ก็จะเห็นด้านในว่าเป็นทองเหลืองลมดำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูกันก่อน มาดูที่ผิวพรรณก่อน ผิวพรรณนะครับ ก็จะเป็นลมดำ ลมดำแห้งๆเงาๆนะครับ บางเหรียญอาจจะมีพายน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆนะครับ นะครับ เป็นผิวเหรียญนะครับ ผิวเดิมก็จะต้องแห้งๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ แห้งไหม แห้งๆเลยนะครับ แล้วเห็นไหมครับว่าเหรียญเนี่ยมีความเงาคล้ายๆเหมือนจะมีอะไรเคลือบลงไปนะครับ เนี่ยแหละครับทำให้พิจารณาดูง่ายนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆจะเอาน้ำยาล้างเล็บเคลือบนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นอะไร แต่เป็นเขียนเปลือกๆนะครับ ก็เคลือบเหมือนน้ำยาล้างเล็บเคลือบนะครับ ถ้าเป็นพระแบบเดิมๆมาจากวัดนะครับ แต่ถ้าไม่เคลือบมีไหมมีนะครับ มีนะครับ มาเรามาดูกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องรุ่นแรกนะครับ วัดจุฬามณีก็เป็นหลวงพ่อเนื่องนะครับ ครึ่งองค์ มีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ตรงหน้าอก มีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ มีหลายโค้ดนะครับ แยกหลายโค้ด และด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่าลาภผลพุทธวีนะครับปี 2511 นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ เรามาดูเกแท้กัน ผมว่าดูไม่ยากนะเหรียญนี้อันดับแรกนะครับ ดูดิครับดูเหรียญแท้ก่อนดูที่ ตาหลวงพ่อนะครับ คมลึกมากนะครับลึกลึกเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วดูพื้นเหรียญกระแสเหรียญครับ กระจายออกด้านข้างทั้งเหรียญนะครับ ตรงนี้จะเห็นชัดเจน โค้ดเป็นโค้ดตอกนะครับ แล้วตรงนี้เห็นไหมมีรอยจานนะครับ อันนี้เหรียญนี้เป็นรอยจานดินสอมีทั้งจานดินสอและก็จานเหล็กนะครับ แต่นี้เป็นจานดินสอนะครับนี่รอยจาน เต็มไปหมดเลยครับ ไม่มีจานก็มีนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับเรามาดูด้านหลังเหรียญก่อน อันดับแรกนะครับผมเนี่ยให้ความสำคัญกับรูเจาะเหรียญมากนะครับ เจาะจากด้านล่างมาด้านหลังนะครับรูเจาะไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่นะครับเล็กกำลังพอดีใหญ่ๆเนี่ยผมบอกเลยว่า น่าจะเก๋ทันทีครับ จำรูเจาะแม่นๆครับ นี่ครับเห็นไหม จำรูเจาะให้ขึ้นใจนะครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับจุดอ่อนเนี่ยผมบอกเลย รูเจาะเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ มาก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 เลยนะครับแล้วก็ดูพื้นเหรียญครับเห็นไหมกระแสปั๊ม ถ้ากระแสปั๊มวิ่งลงเนี่ยผมบอกเลยว่าเก๊ทันทีนะครับ ผิดธรรมชาตินะครับเหรียญแท้เขาจะวิ่งออกแบบนี้ นี่ครับตัวหนังสือก็มาตรฐานคมลึกชัดเจนธรรมดาปกติ ด้านข้างมีขอบปิ้นออกมานะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับเนี่ยผาแท้มีขอบปิ้นธรรมดานะครับ มีเนื้อเกินออกมานะครับ แล้วเรามาดูตัวตัดเหรียญตัวตัดเหรียญนะครับ นี่ เห็นไหม นี่ครับพระแท้ ก็จะตัดแบบนี้ครับตัดไม่ขาดปี 2521 นะครับ พยายามจำปีแม่นๆนะครับลักษณะ ช่วงปีนะครับเขาจะตัดแบบไหนนะครับ ดูตัวตัดนะครับ จำตัวตัดแม่นๆนะครับ เห็นไหมฟันใหญ่ๆนะครับตัดไม่ขาดนะครับ แล้วจุดอ่อนของเหรียญนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่านี่ครับ ดูไม่ยากนะดูรูเจาะ เล็กๆเนี่ยนะครับแท้แล้วก็พื้นผิวเหรียญนะครับเป็นเงาๆคล้ายๆก็เคลือบมาเดิมๆเนี่ยแท้เลย นะครับ ราคาค่าตลาดค่านิยมตอนนี้อยู่ที่ หลักหมื่นต้นนะครับก็คือหมื่นกว่าบาทสวยๆก็ 20,000 นะครับ 20,000 แล้วแต่บล็อกแล้วแต่โค้ดนะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับหรือว่าใครจะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับผมทิ้งไลน์และ เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับ แอดมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ